บุคลากรถูกของมีคมทิ่มตำ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการสวมปลอกเข็มกลับด้วยมือข้างเดียว เข็มทะลุปลอกเข็มแล้วทิ่มตำมือเจ้าหน้าที่ ในขั้นตอนจะปลดเข็มทิ้ง การเตรียม IV ซองใส่เซต IV ให้แยกทิ้งลงในถังขยะทั่วไป ปลอกเข็มสวมกระเปาะน้ำเกลือ ให้ทิ้งลงในถังขยะทั่วไป วิธีการแทง IV หลังแทง IV เสร็จให้ปักเข็มลงในกระป๋องดินน้ำมันทันที ห้ามวางเข็มไว้ที่เตียงคนไข้ ที่ถาดหรือรถทรีทเมนต์ เพราะเคยมีอุบัติการณ์หลังแทง IV เสร็จ วางเข็มไว้ที่รถทรีทเมนต์ มีเหตุฉุกเฉินทำให้เข็มร่วงลงทิ่มตำเท้าเจ้าหน้าที่ และอีกเหตุการณ์คือเข็มทิ่มตำมือบุคลากร ดังนั้นหลังแทง IV เสร็จให้ปักเข็มลงในกล่องดินน้ำมันทันที ปลอกเข็มเมดิคัตทิ้งลงในถังขยะทั่วไป เข็มเมดิคัตทิ้งลงในกล่องทิ้งของมีคม ถ้าทุกคนปฏิบัติตามวิธีการนี้ บุคลากรผู้ปฏิบัติงานจะไม่ถูกของมีคมทิ่มตำได้เลย งาน IC จึงอยากขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามคลิปนี้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ด้วยความรักและห่วงใย ขอบคุณค่ะ